ควัมาหาั่นละดเนี่ยามอืมเดแช่เอืนยมาละเด้อน,นี่มดัมดไัดแ่หน่อยเพื่นกันเนาะเดี๋ยวจึงเห็ดใหญ่้ง่เนาะเอาไปเดีหนหน๋ยวจึงเลี้ยงควันให้เพื่อนเริไฟหักไปเลยนมัดแค่น้อยก่อนเอมามัดเพาเพื่อนถาตัดมนันดิ ตัเตียนะนี่นี่บ่ไปม่ไปเรียนว่ามือดนะนไปฮะตู้เล่ไปฮะตุ้เล่ว่บอรทุกูสร้างก็ใช่ละอุ้ยยังก็สานเนาะสานเอาขึสนเนาะนั่งลงนั่งลงนั่งลงกันงเออเออหมัดพันน้อยนึงเนาะเดี๋ยวจึงเห็ดใหญ่เนาะ Ờ, Chúng hết ngàn dài đó, mặt vẫn mày còn Lo hay bằng việc bằng ngàn là có chứng Chắc ngàn hay vẫn ạ Nó nó lẹo Hoàn hoa, lông tôi làm phải đây ạ Ờ, đây, thiệt, đây bỏ ăn lúc cái đấy

หน้าค้หน้าค้ตาแลวเนาะอืมในสยละสาธุสาธุนมตัสสะภขคะวตอะระตโตสมมาสมพุทธัตัสะขาวตตัมมาสมพุทธัสสะสาธุสาธุสพกมจะลุเิสีกาลปเจนทาลิเกนิม่ิพิเลกิจกมวิตรุวะนกเมเขยงวะตุนิสตปุมมเตนตุวา ອະລໍນາສາພັນດາມະສັດຕິຕິນະມຸນິລາວຈັນໄທມີສີນະມະສາວນາສາລຸບໍນະສ

อะไรลลกไปไหมตรงัหนองนี right, ่เหรอไหมอ้ยน้ำอโอ้เออเอยกขี่รถสิัตีขวาขวายีาเาขึ้นมาสั่เล้ย่าขาวตนีเอ้ยคายจมความข้มาจับเอยจับผ่านเลยด้แม่แบกระปข้มา่าอ้่นเด้อรับวันนี้ เออค้าโคสนอหนังตาพาสนอหนังเบิร์นสมอดิ้นตึ้นทองสมอทองตึ้นตู้อะไรไปทิ้งมาจองพันชิ้นนึาจองกระได้เอ๊ะตั้งเสนีเป็นหมอนคนอยู่ตั้งเส้นมาจับจ่องพันคนที่สุจองพันจอดเอาทอ่องพันไว้เดี๋ยวจึงเลี้ยงใหญ่จึงเลี้ยงใหญ่เพิ่นเออเลยก็หน่อยหน่อยไปก่อนจับจับเลยไหน จองไว้ก่อนว่าอุปตัดมันเลยเป็นเจ้าข้าวเจ้าควันตั้งแต่ไหนนาคานีมาเลยหอมซึ่งที่ซึ่งเก่าเออจังหวะเงนข้าวเนควันไปเอิญเอาเหยียบไปจีบเอาควันกายกันากอามาห่าเจ้าหัเหือนแล้วจะมีขปานาควันเป็นเออพอเป็นแม่เออเป็นโมล่าโมควันที่มเสื้อมคว้าหมข้าวมคันอีเรารู้กัอล้อาคานีดต้องอยู่สานไหา

เออ่เออเจ้าจะมีเอออ้เร่องไปจยงบได้มาเจ้าเดิมาอยู่น้ำคอน้ำแม่แล้วเออคนไปหายไเธส่วนมาคนไปนาเส่วนเจ้าคนเขาหล่าเออส่วนคืนอย่าขังก็ย้อย่างบ้านอย่าขังเำินเอออย่าอยู่กองล้างสก่หัวอย่อยู่โชกองรั่วสร็ไก่ตั้งออ่วันทนาตานนี้มนเน้บุญอย่าลงมยุทธงอย่าหย่อนอย่ากลับแก่จัดอ เออก็เฮียวเพียงลุงก็เฮียวซุ่ถึงพอเปนแม่แก่งตางาแม่้เป้าวกห่าเพีกินเกินเ่า่กินเ่ี่กินเห่กนเหาพี่กนเหล่้พนเ้่าพกินเหล่าพีกินเหกินเหลา่นเหากนเหล่าพี่กเอาพ่กนเาพี่กนากเ่ากิลาพีกลาพีกินกิน่กิกินลา่นเกินห่นเกินี่นเีนอนหาี่นเหล่นเหาันลเห่เหลาสู้อ เอออย่ามาบุ่มจากมาเกี้ยนี่ยเขาควันวันวันอ่ะสาสิช้อนควันกำนาขึมาเมื่อนี้วันนี้มายาวมาหืนควันมาวันเดิมอา หาสันกำลังแต่เฮามืนอนีวันนี่งทวัมาทุทุกอันมากินตับยังวันมากทุกวดยังเสร์กินมจิโอฟอเนจังไบกินบดได้มาจับบังเออกินอกไก่ตินหน้ากินขาไก่ตินมันบ้างแต่เมื่อหน้าขาหนี้เมื่อนี้เรได้เขมุกไหวอย่างเดียวมาอย่ทั้งปอนท้แม่ยหงอยู่สก้องรัอวสุดเจั้อยู่สก้องรู้สุดไก่ตับกระเพื่อเป็นอท่งเออมาอย่ท้งปนท้แม่ที่นีตั้งแต่หนีเมื่อหน้าขานี้มื่ ตตันตมือนาคานีมือเนอเออเจ็บพวงกับเอถอดออกคุณน้องก็ถอดเชี่ยวหอมทีที่สีกเก่าทั้งหนทัตาจะจำประเสริฐบงเป็นน้องบองเป็นเ่มืสแย่งย่งสเอยเออตันตมือนาคานีมือเเเลยได้ดีดีมอ้สใจเฮยหยูสู้เฮยเพียงลุงเฮสู้เสร็จขมก่ขยตาทงในเออผอแม่เฮ้ได้ทำามาลุงตาได้สถาบนากินข้าไก่่เ้ยุาะจองควันไว้ก่อน เออจะว่าหมูจะมาเพียงเขาปันมานอนอยู่ดีมียังเริ่มมีซบมีใส่หนียวซุ่มซุ่มมามาตั้งแต่มีหน้ากานีเมเนเฮลึกก็ได้ใครเลิกก็ดีเออของสิ้กียรติสิ้นเก่าแล้วเออ่บแมนยังฮักซื้อเพียงเพียงซื้อเกี้ยวครับผมเลี่ยมช่วยซื้อวางถุงเลือกไส่ถุงเท่าเออเข้าปากนี่เออมาเอินเอาเฮียงมาเจียงเอาควานลุกเต้าลุกล้านแตมาอยู่น้ำพอน้ำแม่ที่ยาที่เงินที่นี่ครบนาหน้าตาแล้วแตมาเออทางเทคนีคมือวางหน้าการีเมืเนเฮลึกก็ได้ใครเลิกก็ดีของสิ้นกีิสิ้นเก่า มาามาเข้ามันนเอว่าบูจักมาจานเนี่ยมตักเนี่นอยก็เอเพ่นนน่อเออเ่ม่เออฮะเข้าตันบรรณานะห้าสิบปันกำัมาอยล่มุนี่วันนี้าสิบนกำัต่เมาแหล่มุนี้วันนี้ออแล้วมากวัวมาทุกวันอย่างีิ้นแล้วมาสกอยยสกอตสกร้ตั้งัวนัีายงาอยู่นพรีาตีเือตีนิ้ว

เนี่มันอยากกินเลยได้นานัเนาะอยากกินละพองานหนาเอาเอาเาไม่ได้นเลัล่างตัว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 ตแล้วเนาะตอเช้าล้วันี้เนาะตั้แต่ละคนกับนีแต่ตู้ตัวมักเราไกัดวานเก็กินแบส่เลยเราได้เท่ารว่งวนไหพู้โโอ้อ้้โห้อนใจแล้ว อยา h à าวเจ้เดิ่ก็สั่นไปเอ้ยไอ้เห้ยไปเกี่ยวรัันรวันวันนวันก็มาเออยาัจ้าทุ่มเงินแล้วบางอีาคนเป็นโอเป็นแม่เอ้ยไเอิญกับไห้กับนากับมาวัาเจ้าทุ่มเงินบางอย่างนจ้ำโอ้ไก่ติ้นาขาไก่ตินมาเนื้อเนื้อโบราณเอ้ยี้ับเป็นวัดขี้ปวดเป็นเส้ี้นัวเจอโอโ่ี้อ้าวขี้บวมเม็ดจังไวขี้บมได้ยังตาจัวางี้ับเป็นวัดปวดเป็นเสออยู่ที่มียางเงี่ยงเกี่ยงสู้เกี่ยงเหน

ตะแกียบเป็ต้เฮ้ยอยากยื้เจ็บปวดเก๋ถอดคอดน่ดอดเท้หนกตาลยย้ำกรสือนองนเ้ยุี่หอามีสูีน์ดิบเออเอออเอ้เอนเออเอออ้อออเออเออออเออเอนอเออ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 เอออ้ออ้ Ơ, ừ, ừ, kim thao là kim lao vào này nè Kim thao là kim lao Ờ lên Hào, oh, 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 ừ, đây đó Lòng xanh kim thao gì đó, kìa Chân chân, chân chân, chân chân Nào, bà nội, tìm khen ơ Đi chăm Khen ơ Ăn xong ăn rồi Nhà mình chắp rồi, Đây là mù tu lét mà, hai mẹ tỏ tu lét Ờ, nhà kháu lê áo Ừ, เออเอาควันเข้าควันวันวานไงแต่มาเอายาพีเพื่อนแล้วเจนี่กับปัาน้องน้ำตื้นปากสักคนกินเออทั้งพอทั้งแม่ทั้งเออไอหน่องซึ่งไรพ่อสั่งซักเงินปากกินควันของลานเป็นเจ้าเข้าเจ้าควันบาดีโค้ชิมอบสืบมือถือสบิวเขรู้เขงลานเป็นเจ้าเข้าเจ้าควันมาไลยกับวันเลยละเนอเจ้าเจ้าทุาธุสาธุสาธุเสด็ยามใหญ่สูงแล้วบนี้ ເ <laughs> ອົາໄປເອົາໄປຕີເັັນຕະອດດເລະດີຄົຄົນແລ້ລ້ຄນ